สวัสดียามเย็นครับ ตอนนี้ก็สี่โมง นะครับสี่โมงครึ่งนะฮะสี่โมงก็สิบหกนาฬิกา สามสิบนาทีครับผม นะครับ กับงานเหมาครับ งานเหมา จะถามเจ้าแต้ม เต็มยัง
เต็ม เหลืออีกสามเที่ยวเลยพี่
สามเที่ยวโอเค
แล้วก็วิ่งปากบ่อ
โอเค เดี๋ยวพี่ก็สามคันไปเลย เดี๋ยวพี่ก็รอนี่แหละ อ่ะ ตอนนี้ก็สามเที่ยวก็ให้ ต่อแต้มนะครับ ให้เอ่อ เจ้าอามแล้วก็ เอ่อเอ่อต้อมหมอความนะครับ ไป ของผมนี่ หายไปสองชั่วโมงครับ ไปทำปั๊มคลัตช์ เพราะว่า ลูกยางปั๊มคลัตช์ล่างรั่ว นะครับ มันไม่มีแรงอัด มันเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ ก็เลยไปทำมาแล้ว นี่ โอ้ ยางรั่วยางรั่ว โอ้ยางรั่วแล้ว เอ้ยไป เอ้ยไปไปไปเอ้ยเยียบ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  เอ้ย โอ้ย สุดสุด โอ้ไม่ไหวแนบแนบ แต้มเองต้องวนเนี่ย เองต้องตีโค้งกว้างไม่ได้หรอกเองต้องถอยตูดให้ชูแล้วก็ตีโค้งออกเงี้ย แต้มคิดหนักเลยครับ ปิ้วปิ้ว นี่ต้องมาทางนี้เชื่อพี่ดิ นี่แล้วก็ส่งปึ๊ด อย่ามานี่ หลุมนี่บวมแล้วมาดูไอ้อาร์มอาร์มไม่รอดหรอกเชื่อพี่เลย เอา มารอดูเจ้าอาร์มครับ
พี่ปากบ่อรอเลยนะพี่รีบเสร็จ อู้รีบย้าย รถคันนี้รีบมากเลย
ตอนนี้ก็ปากบอกเขาจะเอาตรงไหนมั่งอะ
เนี่ยตรงนี้นะไม่มีไม่เยอะหรอก
ในสวน
แต่เจ้าของที่จุกจิกมากเลย
นะ
เพิ่มสอง
เอาเรามารอลุ้นเจ้าอาร์มครับ ว่าอาร์มมันจะรอดไหม ดูดูดู มีคนรอช็อตด้วยนะเอ็กมันรอช็อตอยู่ อ่ะ <laughs> อาร์มเอาดีๆนะเว้ยมีพวกรอเก็บช็อตเองอยู่นะเว้ย ต้องมาดูฝั่งนี้ครับรับรองลั่นแน่นอน ลั่นแป๊ดแป๊ดเลย
ไม่ได้กินรถผมหรอก ไม่ได้กินรถผมหรอก
อ่ะ มาลุ้นกัน จะอาร์มมันจะรอดไหม ยังยังไม่พอ ยังไม่พอขออีกขออีก เอ๊ะทำไมมันโหลดอ่ะ เอ้ย เอามาดูครับมาดู เฮ้ยเฮ้ยมาลงแล้วลงแล้วลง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 เอ้ เอ้ ไม่รอดครับ ขนาดรถเฟือง ขนาดนี้ยังไม่รอดนะฮะ นี่ เอา จารชูช่วยชีวิต เสียดากอีกแล้วเจ้าอาม เสียดากให้จารชูซะแล้ว เอากระโดดไปเลย โอ้ลั่นครับลั่น นี่มาทางนี้เชื่อพี่นี่เลยไปได้ มันต้องใช้สมองหน่อย ไม่ได้เป็นไร ไอ้ลูกยาง ลูกยางคัด ลูกยางคัดปั๊มบน เออ ก็เลยไปเปลี่ยนมาแล้ว แต่ถามไอ้แต้มเมื่อกี้เขาบอกว่าเหลือแค่สามเที่ยวไง พี่ก็เลยจอดตรงนู้น
อาจจะปากบอกหรือเปล่า
เดี๋ยวรอถามจันชูก่อน
ว่าไอ้ต้อมบอกว่าใช้ปากบอก
ปากบอกกี่เที่ยวเอาให้หมดดินนี่ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวค่อยถอยมาเดี๋ยวถามชูก่อน เอาครับมาดูต่อแต้มกันครับแต้มจะรอดไหม เมื่อกี้ก็ เสียดากให้จานชูไปแล้วหนึ่ง ต้อมหมอความก็เกือบไม่รอดตอนนี้สภาพ คือมันไม่ไหวแล้วครับ อืม มิดล้อเลยเหรอต้อม โอ้นี่เทนี่นะ <laughs> โอ้ ของพี่อะจมหายไปทั้งสองสองข้างเลยอยู่ตรงนั้นเออก็จนลูกยางปั๊มคลัตช์แตกอะ ใส่เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยไม่ได้จานชูดันใส่เกียร์สองขึ้นอ่ะโอ้ไม่มีใครทำ คือสภาพสภาพดินมันยังไม่แห้งนะครับตอนนี้ ดูแล้วกันว่าเนี่ยเจาะลงไปแล้วมันอยู่ใกล้สระด้วยเนาะ เนี่ยน้องมันสระมันอยู่ตรงเนี้ยครับน้ำมันก็จะซึมมาตลอดมันดินมันจะชุ่มอยู่ตลอด ดินข้างล่างมันจะไม่แห้งครับเนี่ยดูสภาพแล้วกันนี่ เดี๋ยวมารอดูเจ้าแต้มครับเจ้าแต้มจะรอดไหม เอามาดูแต้มครับออกตัวแล้วได้สัญญาณแล้วเอ้ยฉลาดฉลาด ออกลูกฉลาดแล้วเว้ย เย้ <laughs> นี่นี่นี่มามา นี่ออกลูกฉลาดแล้ว นี่อารมณ์ดีอารมณ์ดี สบายครับ เย้ นี่เขาเรียกว่าคนฉลาด เมื่อกี้ถ้าผมไม่บอกว่าให้ตั้งหัวออกฝั่งนู้นมันก็ไม่ได้อยู่ดี มันก็จะมามุดออกตรงนี้กับเขา เดี๋ยวถามจัดชูก่อน ชู ปากบอบ่ <laughs> แกล้งแกล้ง ปากบอบ่ ทีนี้วิ่งปากบอบ่
ไปโน่นอีกห้าเที่ยว
ฮะเอ้าพี่ถามไอ้แต้มเมื่อกี้แต้มบอกว่าเหลือแค่สามเที่ยวพี่ก็เลยให้มันลงมาใส่กันเอาตรงไหนมั่ง เจ้าเจ้าของเขาคนไหนอ่ะ
เสื้อแดงนี่เสื้อแดง
บอ
มันถ้าภาษาอังกฤษมัน มันง่ายกว่ามั้ง
ภาษาอังกฤษก็ได้มันก็ขึ้นเหมือนกันครับ
R O K บ่ R O K Y บ่
ใช่ครับ ครับ R O K G Y
เอาโอกี้ปกติ
ครับนั่น
ไม่ใช่ล็อกกี้
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเราก็รอเรือไหมฮะเอ่อรอเรือไม่แต่คู
มัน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 แป้นพิมพ์อยู่นี่มันส่วนมากเป็นภาษาอังกฤษหาภาษาไทยยาก
อ๋อครับมันเลื่อนได้มันปัดได้ปัดเป็นภาษาไทยได้อ่ะเดี๋ยวผมไปเอารถมาใส่ดินก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเทปากบ่อครับทีนี้ หนูเหรอ โอ้
นี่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 เดี๋ยว
ครับ
คนเมื่อกี้นี่ นี่บ้านเขาอยู่นี่คนงานคนงานอยู่สวนนี่นะ
ครับสวนตานะ
เออสวนตาลนะเขาเขาอยากได้ดินเพิ่มอีกสัก
ครับ
สองสามรถ
ตรงไหนบ้านหลังไหน
นี่บ้านหลังแรกเลย
หลังแรกเลยที่เขารดน้ำเนี่ยนะ
หลัง เออนั่นละนั่นละ
ครับก็เอาไปเทเพิ่นเลยบอกจังไดครับ
ไปเท่เป็นเลย
จากรถก็สามสามรถ
ทำมันได้สองสามรถมานี่กัน
ก็ได้อยู่ครับ
อันได้อยู่แต่ว่ามันสิบ่บ่พ่อนี่แก้ปัญหาจังไดบ่รู้ว่า เขาคุยกัน
อืม
ลูกชายเขาคุยกันว่า เจ้าดิน มาเทตอนนี้มาให้เต็มหรือว่าเป็นเอาสระ เอาดินจากสระ
เห็นเพิ่นว่า ได้ข่าวว่าเพิ่นว่าเอาดินเอาให้มันเอาแค่ดินเมดนี่พอเพิ่นว่า
อืมนู่นจากนู่น
ครับ เอาเดี๋ยวผมกระสันผมเอารถมาใส่ดินก่อนครับ
เออเราไม่ใช่ เราอันเรา อัน แย่ใหญ่เป็น คือบ่เห็นสอดบ่
ไอเอาน้ำมันไปส่งอีกทีมหนึ่งอยู่ครับ
บอกคุยกันว่า นี่มันนอกนอกไปนี่มันไม่ต้นนะ
อ๋อต้นใหญ่นี่ต้นเข่งเนี่ย
อยากให้ล่มไปเป็นเดี๋ยวจักบาทนี่
อ๋อครับเดี๋ยวจังคุยกับเพื่อนเอาครับผม
นั่นละ นั่นละ
ครับเอา
อื่นอื่นเหมือนกัน
ตอนนี้ก็มาแล้วครับ ต้อมหมอความ โอ้ ฝุ่นตลบอบอวน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ นะพี่น้องเด้อ นะครับ จะได้ อ่าไม่พลาดคลิปดีๆคลิปสนุกๆนะครับ ตอนนี้ก็ประจำการอยู่โทรหนึ่งเต็มตัวแล้วนะครับผม นะ ก็ถูกอกถูกใจกับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ตั้งหน้าตั้งตารอเจ้าอินดี้นะ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้องครับ